นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
อ่าวันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง คุณครูจะเล่านิทานเรื่องม้าน้อยร้องเพลงอ่านิทานเรื่องม้าน้อยร้องเพลงเป็นอย่างไร อ่าน้องอิงน้องอิงช่วยคุณครูจับอ่าโอเค เอกอีเอกเอกอากาศแจ่มใส ยังมีพ่อไก่ ตัวใหญ่เสียงดัง ขันเสียงไพเราะ สนอน่าฟัง ลองขันดังๆให้ฟังอีกที อ่ะไก่ร้องยังไง อ่าแสดงว่านักเรียนเคยได้ยินเสียงไก่ร้องนะคะอ่ะต่อไป อะไรนะ เจ้าเป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อย สัตว์น้อยตัวใหญ่ ในฟาร์มแสนสุข ได้ยินเสียงปลุกลุกขึ้นทันที กาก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  แม่เป็ดทราบดี ล้างหน้าเร็วรี ร้องอีกทีดังๆ กาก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 อ่าเสียงแม่เป็ดกำลังร้อง ออกเสียงให้ลูกเป็ดตื่นอ่ะมาดูมาดูมาดูหน้าต่อไป เจ้าแกะขนปุย แก้มยุ้ยน่ารัก ร้องเพลงทายทักนักเรียนขานั่งเป็นวงกลมค่ะลูก เออนั่งเป็นวงกลมไม่ต้องขยับไปไกลลูกเดี๋ยวมองไม่เห็นขยับมาใกล้ๆครับ อ่ะพอพอพอโอเคมือกอดอก อ่ะ ร้องเพลงทายทัก ยักย้ายเอวสาย แบะแบะแกะร้องดังก้องทั่วไป แกะร้องอย่างไร ร้องให้ฟังที แบะ คุณครูคุณครูดังกว่านักเรียนอีกอ่ะนักเรียนร้องแกะให้ฟังหน่อยแบะ เก่งมากต่อไป
เครื่องบิน
มอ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 ใครหนอร้องดัง เสียงมีพลังก้องกังวานไกล
นั่งเป็นวงกลม
แม่วัวนั่นเองร้องเพลงออกไป วัวร้องเสียงใหญ
นั่งเป็นวงกลมไม่วงรี
่ ร้องใหม่อีกที มอ มอ แม่วัวมันร้องมอมอ
อยากจะเสียงรถไฟปูนปูนอ่ะ
ต่อไปต่อไปต่อไป แน่ ในเล้าเจ้าหมู นอนอยู่ ไม่ลุก อะไรไม่ลุก น่าจะลูกหมูแหละ เพื่อนเพื่อนต้องปลุก เจ้าหมูลุกตื่น อูดอูดเสียงหมู ไม่รู้วันคืน นอนหลับทั้งยืน ยังฝืนร้องดัง อ่ะ หมูร้องอย่างไร
อูดอูด
<laughs> ใช่ใช่ อูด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 อ่าอันนี้คือเสียงหมูนั่นเองมีบางเสียงเหมือนเรานอนกรนเนาะ
ไม่เหมือนเสียงรถไฟเลยอะตอนที่แบบพูดพูดแบบเนี้ย
เสียงหมูเหมือนเรานอนกรนเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปมาดูสัตว์ต่อไป แน่อันนี้น่าจะรวมแล้วแหละ เป็ดแกะวัวหมู น่าดูหนักหนา เจ้าไก่ทั้งห้า อุ้ย เจ้าไก่ตั้งท่า เท่กว่าใครๆ เอ๊ะ ก้นถึงพื้น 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 ต่างร้องบรรเลง เป็นเพลงสุขใจ ร้องเพลงเพลงใหม่ ฟังให้ดีๆ เอกเอกกาบกาบแบ มอมอ อูดอูด แสดงว่ามีสัตว์กี่ตัว มีสัตว์กี่ตัวที่คุณครูร้องเพลงมาห้าตัว มีอะไรบ้างคะ มีไก่ มีหมู มีวัว มีแกะและ เป็ด ห้าตัว อ่ะ คุณครูจะให้นักเรียนออกเสียงร้องของสัตว์ชนิดที่คุณครูเล่าให้ฟังมานี้ เอากลับไปนั่งที่เดิม น้องเมษา น้องเมษา ออกเสียงไก่ให้ครูต่อยฟังหน่อย เก่งมาก เก็บขาค่ะ เก็บขาค่ะ มือกอดอก แอนดริว อีคิว อีคิว ลองร้อง ออกเสียง หมู โอ้ ต่อไป มีตัง ร้องออกเสียง แม่วัว อ่ะ ลองให้มีตังฟังหน่อยสิ วัว วัว แม่วัว มอ อ่ะ น้อง น้องบน น้องบนออกเสียงเป็ดให้ครูต่อยฟังสิคะ เออ ต่อไป ฮานิน ฮานินออกเสียงแกะให้ครูต่อยฟังหน่อย แบะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงพร้อมกัน แม่วัว แม่เป็ด แม่แกะ แม่หมู แม่เป็ด แม่ไก่ แม่ไก่ปักปักอ่ะ พ่อไก่ปลุ ปลุกแม่ไก่และลูกไก่พ่อไก่ เอกอีเอก อ่าอ่ะ นิทานเรื่องนี้จบลงแล้วก็คือการออกเสียงของสัตว์นั้นๆนะคะ
ไข่
เด็กๆเคยได้ยินเคยเล่าแล้วแหละเนาะคุณครูแอนเคยเล่าให้ฟังหรือยัง
ยัง
ว้า
เคยแล้ว
ครูแอนเล่าให้ฟังแล้วคุณครูแอบมองดูอยู่ และมีบางคนนั่งไม่เป็นวงกลมเลยสงสัยจะโดน
ถอยหลัง
ถอยคะแนนออกสองคะแนนสามคะแนนเนาะมีตังเนาะอ่ะโอเคร้องเพลงแม่ไก่ให้คุณครูฟังหน่อย
แม่ไก่
แม่ไก่กระตากกระตากแม่ไก่กระตากกระตากแม่ไก่อยากกระตากเหมือนไก่ปุ๊บ
ออกไข่
แม่ไก่อยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจเพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องให้เหมือนไก่กระตากกระตากร้องให้เหมือนไก่กระตากกระตากอ่าอ่าปรบมือให้คุณครูหน่อยอ่าแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ใจ
เก่งมากค่ะอ่าบ๊ายบายกล้องสิบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย say goodbye say goodbye
แม่ไก่ออกไข่